สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดหีบทองคำ วันสุดท้ายนะครับของการแข่งขันในสัปดาห์นี้ระหว่างทีมโอป้าและสวัสดี
เดินทางเข้าสู่การแข่งขันร้องเพลงสุดฮาที่มีหีบทองคำเป็นเดิมพัน สัปดาห์นี้หากรามค้างกันจริงๆสำหรับ 2 ทีม สวัสดีและโอป้า ที่ตอนนี้มีหีบทองคำนำอยู่ 6-4 หีบ วันนี้การแข่งขันจะเป็นอย่างไร ทีมใดจะปิดจ็อบคว้าชัยชนะไปได้ 2 ทีมส่งตัวแทนออกมาเลย
เป็นคู่สุดท้ายมั่นใจขนาดไหน
1,000,000% เลยครับ
1,000,000% เลย
แท้เหรอ1,000,000%แท้เหรอ1,000,000%
แล้วเบาหวิวล่ะลูก
หนูก็มั่นใจค่ะนี่เห็นเขาก็หลอกไปวันๆไม่มีอะไรหรอกจริงอะ
เดี๋ยวดูกันว่าพี่หล่อและมีความสามารถด้วยหรือเปล่า
นี่
เราดูกัน
อารมณ์เสีย
ทำไมต้องอารมณ์เสียด้วย
หนูร้องเพลงอารมณ์เสียค่ะ
ผมจะร้องเพลงขอคนรู้ใจของพี่ไม้ภิรมย์พรครับ พี่โน่ช่วยบอกน้องตั๊กแตนให้หน่อยครับ
ว่า
ให้น้องตั๊กแตนถอดเสื้อผ้าให้ผมหน่อย
เฮ้ย ไม่ได้จะบ้าเหรอออกมารายการอย่างนี้ทำไมอ่ะ
ก็พ่อผมสอนเอาไว้ว่าถ้ารักใครอ่ะอย่ามองเขาแค่ภายนอก
เขาหมายถึงจิตใจลูกเขาหมายถึงจิตใจ
เพียงขอให้มันได้กัน
ชอบผู้หญิงคมๆครับ
แน่
ถูกใจมากเลย
ไม่เอามีดทำเมียไปเลยละ ไม่เอามีดทำเมียไปเลยละ
ใจเย็นๆกันก่อนนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้แข่งยังฟาดฟันกันสักขนาดนี้ แล้วตอนแข่งขันล่ะจะขนาดไหน ช่วงหน้ามันแน่